สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาว Esther Service and Supply ทุกคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับมา แนะนำขั้นตอนการทำงาน ล้างแอร์ AHU ด้วยกันนะครับว่า ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนการทำงาน พอดีวันนี้ได้แนวทาง นี่มาจากพี่สุนทร พี่เอาเขียนใส่กระดาษมาให้นะครับ ดูน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามาทำ รีวิวนะครับทำเป็นคลิปให้พวกเราได้ดูกันสรุปมาอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่ะดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อ่าดูขั้นตอนการล้างแอร์ H Air AHU นะครับ ขั้นแรกนะครับ เตรียมงานนะครับ ต้องเตรียมงานก่อนทำงาน นะครับ อ่านี่พี่สุนทรเขาบอกต้องมีคำอธิบายการเข้าทำงานแบบมืออาชีพ แต่ละขั้นตอนนะครับ อ่ามาดูเราต้องการอะไรในการทำ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่านี่หัวข้อที่หนึ่งนี่หัวข้อที่หนึ่งลืมใส่ไป นะครับ อันนี้มันเป็นเพียงแต่ผมสรุปมานะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ ก็แนะนำมาได้นะ ช่วยๆกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่ารู้หมดนะครับ อันนี้ก็เพียงแต่ว่า ทำสรุปมานะครับ ในส่วนของผมนะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ เราต้องการอะไรในการทำ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เริ่มเตรียมของในการทำในการปฏิบัติงานนะครับ อ่ามาดูนะครับ เตรียมของมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในการล้างแอร์นะครับ ต้องจัดให้ครบนะ มีอะไรบ้างอ่าตรวจสอบการทำงานของเครื่องมือ เครื่องฉีดล้าง High Pressure นะครับ สว่านแบตเตอรี่ไร้สาย อ่า ผ้าใบคลุมนะครับ ผ้าแห้งไว้เช็ด อ่า มีน้ำยาล้างแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็บันไดไฟเบอร์ อ่า มีอะไรครับ มีอะไรที่ลืมอีกไหมนะครับ ที่ใช้ใช้กันทุกวันนะครับ ก็อาจจะเป็นเครื่องมือทำความสะอาดล้างแอร์ นะครับ อืม นี่เตรียมไปให้ครบนะครับ มาดูนะครับ หัวหน้าทีม ต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องมือที่ทำงานนะครับ อ่า ว่าเครื่องมือที่ทำงานนี่ ใช้งานได้ไหมนะครับ มีการเสียสายไฟชำรุดหรือเปล่า ไม่ที่ไม่ใช่ไปถึงหน้างาน เครื่องมือเสียทำงานไม่ได้ อ้าว แล้วกะดึกทำไงครับ จะไปหาซื้อของที่ไหน ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เครื่องมือที่ทำงานนะครับ เช็คตั้งแต่ก่อนเดินทางเลยนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อ่า สว่านแบต ดูนะครับว่าสว่านแบตเตอรี่แบตมีไหม ไม่ใช่ไปถึงหน้างานแบตเตอรี่หมด อืมนะครับ ดู high pressure นะครับ ไม่ใช่ไปถึงหน้างาน ฉีดไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ คือไปถึงหน้างานเราต้องทำงานได้เลย ไม่ใช่มีปัญหาพวกเครื่องไม้เครื่องมือ อะไรนะครับพวกนี้โอเคนะครับ แล้วก็ดูอีกส่วนหนึ่งก็คือรถที่ขับไปทำงานนะครับ ก็เช็คสภาพด้วย นะครับเช็คอะไรบ้าง น้ำมันเครื่อง แก๊สมีไหมนะครับ น้ำมันมีไหม ไม่มีก็ขอเบิกตังค์ไปนะครับน้ำมันเครื่องเช็คดูระดับอ่าโอเคมีไหม อ่าถ้าดูยางอ่อนไปหรือเปล่าอ่า ก็อาจเช็คลมยางแบตเตอรี่ดูที่ตาแมวนะครับมี แบตเตอรี่ มีน้ำกลั่นไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก่อน ที่จะขับไปทำงานนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ดูระบบเบรกด้วยนะครับว่าเบรกอยู่ไหมนะครับ อ่านะครับ ส่วนคนที่ทำงานนะครับแล้วก็มาเช็คคนที่ทำงานด้วยนะครับว่า อ่ามีมีสภาพความพร้อมทำงานนะครับหรือเปล่านะครับเช่นบางคน โอ้โหลูกน้อง เมากินละมุดมาเลยนะครับนี่ก็ไม่ไหวทำงานด้วยกันไม่ได้นะครับ หรือว่าง่วงนอนอันนี้ก็ไม่ได้นะครับต้องสั่งหยุดงานทันทีนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ จะเป็นอันตรายกับ อันตรายกับ เพื่อนร่วมงานทั้งตัวเขาเองด้วยและเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ โอเคนะครับต้องหัวหน้างานต้องสังเกตด้วย นะครับ อ่าแล้วดูเพื่อนร่วมงานเรามี ชุด พี พี อี หรือเปล่านะครับอ่าไม่ใช่ไปถึงหน้างาน ชุด พี พี อี ไม่มี ขาดรองเท้าขาดเสื้อขาดหมวกอะไรอย่างเงี้ย เออมันเป็นปัญหาอะไรที่มัน ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ คือทุกคนต้องเตรียมความพร้อมนะครับ หัวหน้าคอยเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับเสริมดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรวจบัตร safety passport ทุกคนนะครับว่าครบหรือเปล่ามีทุกคนไหม ไม่ใช่ไปถึงหน้างานแล้ว บัตร safety ไม่มีบัตรประชาชนไม่มี นะครับเตรียมไปด้วยนะครับไปถึงก็เข้างานไม่ได้ มันมีบัตรรุ่นใหม่รุ่นเก่าด้วยนะครับ ถ้าบัตรรุ่นเก่าเข้าไม่ได้นะครับ เรามีคนให้ถูกกลับบ้านไปแล้วนะครับบัตรรุ่นเก่านะครับเช็คด้วยนะครับ อ่าดูด้วยครบถ้วนหรือเปล่านะครับ และ หน้าที่หัวหน้างานอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ กำชับพนักงานเรื่องการใส่ชุด พี พี อี อ่า ใส่ชุด พี พี อี ยังไงครับใส่ให้ครบ นะ ไม่ใช่ว่า ถอดหมวกถอดเสื้ออะไรอะไรรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ ใส่ครบ นะครับเวลาถ่ายรูปออกมาผมจะได้ทำ present เขาได้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการดูดบุหรี่นะครับ ให้ดูดในบริเวณที่เขาจัดไว้ให้สำคัญนะครับเรื่องการดูดบุหรี่นะครับ ดูดถ้าเราใส่ชุด พี พี อี อยู่ แล้วก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ ในโลตัสนะครับเราขอพื้นที่เขาทำงานแล้ว นะครับ เราต้องดูดบุหรี่ในบริเวณที่เขาจัดไว้ให้ นะครับไม่ใช่ว่าที่จอดรถแล้วก็ไปดูดไม่ใช่นะครับ โดนโดนปรับมาแล้วนะครับโดนจับปรับกันมาแล้วนะครับอ่าต่อมานะครับ หัวข้อต่อมา หนึ่งจุดสาม นะครับลูกน้อง ต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่นะครับ ตรวจสอบ อ่าตรวจสอบเครื่องมือ ในการทำงานว่ามีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่อ่าช่วยกันตรวจกับหัวหน้านะครับ ว่าเครื่องมือใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ช่วยกันขนของขึ้นรถ นี่ เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าของใครคนใดคนหนึ่ง ช่วยขนของขึ้นรถเนี่ย ไม่ใช่เห็นเพื่อนเพื่อนนะครับขนขนของขึ้นรถแล้วก็ยืนดูกันไม่ใช่นะ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ อ่าแล้วก็ต้อง ดูชุด พี พี อี ของเราทุกคนยังไงครับต้องมีสภาพพร้อมใช้งาน นะครับ มีครบ นะครับแล้วก็สภาพพร้อมใช้งาน นะครับ สำคัญเลยต้องไม่ซกมก นะ สกปรกได้นิดหน่อยแต่สำคัญคือต้องไม่ซกมกนะครับเข้าใจนะครับ แยกแยกออกนะครับสกปรกกับซกมกนะครับ แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพออ่าไม่ใช่ก่อนจะไปทำงาน นะครับ กินเหล้ากันทั้งคืน หรือกลับมาก็ไม่หลับไม่นอนกันนะครับ พอเวลาไปทำงานก็ง่วงนอนกันนะครับ และขอเลยนะครับ ก่อนทำงานอย่ากินเหล้านะครับ พอเข้าไปหน้างานเราจะมีกลิ่นกลิ่นเหล้านะครับ แล้วทำให้เราสภาพ คนทำงานไม่พร้อมที่ทำงานด้วยถ้ากินเหล้าไปทำงานอันนี้ขอเน้นนะครับ อ่ามาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ อ่าอันนี้เราเตรียมความพร้อมแล้วนะ ไปขั้นตอนที่สองขั้นตอนการทำงานนะครับ พอไปถึง หน้างานปุ๊บช่วยกันขนของลงนะครับเหมือนเอาขนของขึ้น พอขนของลงต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละมือนะครับช่วยกันแบบ ขมักเขม้นขยันขันแข็งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่หน้าที่ของ คนใดคนหนึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนช่วยกันทำนะครับ เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะครับเราไม่มีใน ทีมของแอคเตอร์เราจะไม่มีใครทำงานเป็นฮีโร่คนเดียวนะครับ เราไม่มีฮีโร่นะครับเราไม่มีแบบ เอ่อเข้ามาคนเดียวอย่างนี้ไม่ใช่ เราต้องช่วยกันทำงานกันเป็นทีมนะครับต้องช่วยกันทำ นะครับไม่ใช่มองเพื่อนทำงาน นะครับ อ่าต่อนะครับ ไปถึงปุ๊บยังไงครับติดต่อประสานงานกับทาง เอฟ เอ็ม นะครับ เรื่องขั้นตอนการทำงานอ่าวันนี้เราจะทำงานอะไรอ่าคุยกับทาง เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ลักษณะงานที่ทำเป็นยังไงบ้างนะครับผม คุยกันให้เข้าใจนะครับ และเอกสารการเข้าทำงาน Work Permit นี้สำคัญต้องเขียนทุกครั้งนะครับ ต้องเอกสารตรงนี้สำคัญ นะครับต้องใช้ แลกบัตรเข้าทำงานนะครับ แล้วก็เดินเอกสารกับทาง เอฟ เอ็ม นะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปหัวข้อที่สามนะครับนี่สำคัญ สำคัญมากสำหรับผมเลย ในการ ทำงานคือขั้นตอนการถ่ายรูป ขอเน้นย้ำนะครับว่าสำคัญมาก เพราะว่า ต่อให้ท่านล้าง ให้สะอาดแค่ไหน แต่ว่า ท่านไม่มีรูปถ่าย รูปถ่ายไม่ชัดเจน ถ่ายไม่ครบ ส่ง report ไม่ได้ เราก็เบิกตังค์เขาไม่ได้นะครับ วางบิล วางเก็บเงินเขาไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่าสำคัญนะครับ มาดูต่อ อ่า ไปถึงเราอาจจะทำวิดีโอรีวิวการล้างแอร์แต่ละตัว นี่ ผมเห็นแต่ละคนนะครับทำมาก็พอใช้ได้นะครับ แต่เนื้อหาอาจจะสั้นไปนิดนึง นะครับ ไปถึงก็อาจจะอ่าลักษณะไปถึงหน้างานปุ๊บ อ่า วันนี้เราจะมาล้างแอร์เบอร์อะไรครับ AHU ขีดศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า สภาพหน้างานก็จะเป็นลักษณะ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ชี้ตำแหน่งให้ดูเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เราจะทำการถอด อ่า ล้าง อ่า ฟิลเตอร์ อ่า ก่อนนะครับ แล้วก็ล้างคอยล์เย็น แล้วก็ล้าง blower อ่า รีวิวกันไปนะครับผม แล้วก็ รีวิวไปพร้อมกับถ่ายรูปด้วยนะครับ บาง อ่า กล้องถ่ายรูปเรานี้สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ถ่ายวิดีโอ มันจะมีปุ่มกดให้ถ่ายภาพอยู่ นะครับ อ่า ไปถึงนะครับ วัดค่าลมก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ถ้าเราทำกันประจำ ทำกันบ่อยๆนะครับ มันก็จะจำกันได้นะครับ ทำจนเป็น เขาเรียกว่า อ่า เป็นอะไรอ่ะ นิสัย เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยครับ นะครับ อ่า โอเค นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไปถึงปุ๊บ วัดค่าลมก่อนเลยนะครับ ก่อนล้างแอร์ ว่าแอร์มีลมมาเท่าไหร่ แต่บางครั้งกว่าจะไปตาม เอฟ เอ็ม เปิดมา อะไรนะ เราก็ต้องดูเทคนิคหน้างานด้วยว่า เราจะทำยังไงนะครับ โอเค แล้วก็พอเราล้างเสร็จเราก็ต้องทำยังไงครับ วัดค่าลมต่อนะครับ ว่าค่าลมเท่าไหร่แล้วก็กรอกในตารางนะครับ อ่า มาดูรายการนะครับว่า การ รูปถ่าย ผมต้องการรูปถ่ายลักษณะแบบไหน นะครับ ต้องมาให้ผมให้ครบนะครับ นี่ตัวอย่าง เดี๋ยวจะดูตัวอย่างรูปภาพ นะครับ การทำงาน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปถึงนะครับ รูปถ่ายถ่ายก็เลยนะครับว่า แอร์ นะครับ เบอร์อะไร นี่มันจะเขียนข้างๆ นี่ อันนี้รูปแรก จำเป็นนะครับ ผมต้องรู้ตำแหน่งแอร์ก่อนนะครับ มันจะเขียนอยู่ข้างๆแอร์เลย AHU เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ถ่ายมาให้ผมนะครับ ให้รู้ตำแหน่งมันน่ะ ผมจะได้มาใส่ช่องนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะใส่เบอร์ไป อ่า AHU เบอร์อะไรนี่ อันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งสี่เขาก็ใส่มานะครับ นี่ช่องแรก เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูนะฮะรูปก่อนทำนี่ระหว่างทำหลังทำแยกเป็นสามช่องอย่างนี้นะครับ รูปก่อนทำนี่อันนี้จะเป็นอะไรครับคอยเย็นเราเห็นแล้วคอยเย็นจะเป็นแผงคอยเย็น นะครับ คนที่ฉีดไปแล้วน่าจะรู้นะครับล้างทำความสะอาดไปแล้วน่าจะรู้ว่าคอยเย็นเป็นยังไงนะครับขึ้นไปถึงหน้างาน นี่จะเป็นรูปคอยเย็นรูปแรกเห็นไหมคอยเย็นสกปรก นี่อาจจะมีสักสองมุมให้ผม ด้านนอกด้านในก็ได้หรือว่าถ่ายสักสองมุม นะครับให้เห็นเป็นคอยเย็นสกปรก อ่านะครับ หรือว่ามีตัววัดแรงลมได้ด้วยก็ดีนะครับทาบไปเลย นะครับ ถ่ายไปสักสองสามช็อตอ่ามาให้ผมเลือกก็ดีนะครับแล้วก็คอยเย็นยังไงครับฉีดล้างทำความสะอาด นะครับ เห็นไหมครับจะมีปืนตัวฉีดแรงดันฉีด high pressure นะฉีดน้ำตัวเนี้ย นะมีการฉีดล้างทำความสะอาดเห็นไหมครับ เห็นรูปอาจจะต้องไม่ไม่ต้องมีรูปคนก็ได้หรือจะมีก็ได้นะครับ ก็คือว่านี่กำลังฉีดล้างอยู่เลยฉีดล้างที่คอยเย็น นะครับ คอยเย็นเสร็จแล้วก็ นี่พอฉีดเสร็จแล้วยังไงครับสะอาด เห็นไหมครับ นี่นะครับไม่รู้ความสะอาดหลังฉีดทำความสะอาดแล้ว มาดูรูปที่สองนะครับ ตัวพัดลม blower นี่เห็นไหมครับก่อนก่อนทำยังไงครับสกปรก นี่นะสกปรก ปึ๊บ ระหว่างทำยังไงครับฉีดนะมีการฉีด นะครับจะดูลักษณะถ่ายเลือกมุม action ดีๆดูหน้างาน ว่าบางครั้งมันเข้ายากเข้าง่ายนะครับ หน้างาน ถ่ายรูปนะครับคนที่ขึ้นไปข้างบนก็ช่วยถ่ายรูปมาให้ผมหน่อยนะครับ ก็คือว่า แชะเดียวครับขอมีรูปขึ้นมาครับมันจะได้เราจะได้ไม่ต้องไปทำใหม่กันนะครับถ้ามีรูปไป present เขาแต่ถ้าไม่มีรูปไป present เขาเราอาจจะต้องไปล้างกันใหม่ อ่ารูปรูปที่ ต่อไปนะครับรูปหลังทำ blower เห็นไหมสะอาด นะมีการล้างสะอาดเอี่ยม นะจากสกปรก ต่อไปอะไรครับแผงฟินคอยนี่แผ่นแผ่นกรองนี่ตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็น AHU ก็จะ ก็จะยังไงครับก็จะเป็นแผงอลูมิเนียมนี่นะจะดำนะครับ แล้วก็นี่ฉีดน้ำอ่านะครับฉีดน้ำ และอีกอันหนึ่งก็คือนี่สะอาดตากแห้ง นะครับนี่คือ รูปที่ผมต้องการเออและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวตะแกรง ตะแกรงนะครับว่า อ่าข้างหน้ามันจะมีตะแกรงเราก็ต้องถอดมาล้างด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเขามองขึ้นไปตะแกรงยังไม่ทำความสะอาดงานก็ไม่จบอีกนะครับ แล้วเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเรื่อง แอร์ ที่เป็นแอร์ตัวเล็กนะครับบางครั้งเขาจะมีแอร์ตามร้านค้าเช่า จะเป็นตัวตัวเล็ก นะครับ เราก็ต้องล้างให้เขาด้วย นะครับ นี่ตัวล้างแอร์ตัวเล็กนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแอร์ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ผมเปิดดูอยู่นะครับ อ่าอะไรของท่าน ปึ๊บ อ๋อ ผมไปโดนปลั๊ก มือไปโดนปลั๊ก อ่า อย่างเช่นตัวนี้เป็นร้านบิวตี้ แล้วก็มีร้านทอง นี่ตัวนี้ อ่า สังเกตนะครับว่าแอร์ตัวเล็ก จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตามร้านค้า ตามร้านเช่าเนี่ย จะเป็นแอร์ตัวเล็ก เป็นแอร์เขาเรียกแอร์อะไร split type นะครับ คือแขวนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลม blower ใช่ไหมครับ อ่า ลักษณะของการทำงาน การทำงานของแอร์เนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวแผง fin coil นะครับ ซึ่งไอตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง splitter ไอแผ่นฟิลเตอร์เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง blower เพราะ blower จะปั่นพัดลมเย็นจากคอยล์เย็นนะครับ ออกมานะครับ ผ่านแผงฟิลเตอร์นะครับ นี่อันนี้คือการแกะแกะมาก่อนนะครับ นี่แกะแผงอันนี้ตะแกรงด้านหน้านะครับ นี่แผงฟิลเตอร์จะอยู่ข้างในนี้ อันนี้ก็แกะนะครับ อันนี้คือที่แกะออกมานะครับ นี่ไอ้ถ้าถ้าเกิดเป็นของของแอร์ตัวเล็กเนี่ยแผงไอ้แผงฟิลเตอร์ตัวนี้จะเป็นพลาสติกเห็นไหมครับ ลักษณะจะเห็นเป็นพลาสติก แต่ถ้าเกิดเป็น AHU ตัวใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่หลักการทำงานของมันก็เหมือนกันนะครับ คือเป่าความเย็นออกมาจากคอยล์เย็นนะครับ ผ่านฟิลเตอร์นะครับ นี่นะครับ คือลักษณะที่ล้าง แต่ผมสังเกตนะครับว่าไอ้ที่ไปถ่ายมาตอนนี้ยังไม่ครบนะ คือไม่มีก่อนทำขณะทำหลังทำที่ชัดเจนนะผม คือยังไงที่ไม่ชัดเจน อ่านี้มีการวัดลมนะครับ ใช่ แต่ทีนี้ก่อนทำแผงสกปรก แผงฟิลเตอร์ไม่มีนะครับ ฉีดล้างไม่มีนะครับ มีหรือเปล่าอ่าอันนี้มีสกปรกนะครับ ฉีดล้างไม่มีนะครับ อย่าลืมทำให้ครบขั้นตอนด้วยนะครับอ่าอย่างตัวเนี้ยอาจจะมีสกปรกนะครับ แต่ตอนรูปฉีดล้างไม่มี แล้วตอนสะอาดแล้วก็ไม่มีนะครับผม แล้วตัว blower ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวไอตัวคอยล์เย็น ผมก็ไม่เห็นนะ ไอตอนฉีดล้างคอยล์เย็นนะครับ ฉีดมาให้ผมหน่อยนะครับ ไอถ่ายรูปมาให้ผมหน่อยตอนก่อนทำขณะทำและหลังทำอ่ะตัวนี้ผ่านนะ อ่าเรื่องรูปถ่ายเคลียร์นะครับ ผมต้องการแบบนี้นะ เพื่อจะไป present ได้นะครับ ถ่ายรูปมาคือแอร์หนึ่งตัว นะครับ เบอร์อะไรส่งเป็นเซตมาให้ผมนะครับ สร้างอัลบั้มเป็นเซตมาให้ผม ผมทำไลน์กลุ่มสำหรับล้างแอร์นี้ไว้แล้วนะ ก็คือว่าช่วยส่งรูปภาพมาให้ด้วยนะครับ อ่ะถึงไหนละ รูปภาพ อ่า ก่อนทำขณะทำระหว่างทำก่อนทำระหว่างทำหลังทำให้ครบ รูปภาพต้องครบนะครับ คือเราต้องเอาไปอธิบาย present เขาได้นะครับ เพราะเพราะเราไปล้างเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าจบตรงล้างเสร็จนะครับ ผมต้องทำเอกสารส่งก่อนนะครับ ถึงเขาจะได้ได้เงินเขานะครับ อ่าละสร้างรูปถ่ายอัลบั้มต่อหนึ่งแอร์หนึ่งตัวนะครับ อ่ากรอกข้อมูลในตารางให้ครบ อ่า อันนี้สำหรับกรอกข้อมูลในตารางนะครับ ต้องช่วยกันด้วยนะครับว่าอ่าว่าอ่าข้อมูลในตารางที่ต้องกรอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขากรอกมา จริงๆผมอยากให้ส่งทุกวันเลยนะไอ้ข้อมูลตัวเนี้ยว่าอ่าว่าอ่าเราได้ไปไปตรงนี้นะครับได้นะตอนนี้ปั๊บอ่าตารางตารางอ่ามาดูช่องแรกมีอะไรบ้าง ช่องแรกก็หมายเลข number นะครับ หมายเลข คือลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงลำดับไปนะครับ ต่อไปก็ Air A H U F C U อ่า A H U ก็คือ แอร์ น้ำนะครับผม F C U ก็คือ Fan Coil Unit ก็คือตัวพวก แอร์ น้ำยาต่างๆนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้ก็เขียนหมายเลขไป อ่าเดี๋ยวดูที่เขียนเลย นี่ตัวนี้ นี่นะครับ H U F C U นี่ อันนี้คือคนที่ไปทำงานด้านบนต้องบอกเพื่อนด้วยนะครับ เอ้ย นี่แอร์เบอร์อะไร ใส่ไปนะครับ Location อยู่บริเวณไหน อ่า บริเวณทางเดิน ใส่ไปนะครับ บริเวณ อ่า อะไรอ่ะ บริเวณไหนอีก อันนี้ corridor ทางเดิน บริเวณ food court นี่ บริเวณใต้ฝ้า อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เขียนไปนะครับ แบรนด์นี้ก็คือตัวยี่ห้อ ยี่ห้อคืออะไร Trane ส่วนใหญ่จะ Trane นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็มาดูขนาด บี ที ยู นะครับ แล้วข้างข้างแอร์จะเขียนไว้ ว่าแอร์ขนาดกี่ บี ที ยู ใส่มาด้วยนะครับ ว่ามันเขียนว่ากี่ บี ที ยู ใส่มาให้ผมด้วยนะครับผม นี่แล้วก็ความเร็วลมปกติ มันจะปกติอยู่ที่ห้าร้อย ก่อนล้างวัดได้เท่าไหร่ อ่าก่อนล้างวัดเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปนะครับ หลังล้างวัดได้เท่าไหร่ เราก็ใส่ไปนะครับของแอร์แต่ละตัวนะครับ ดูหน่วยด้วยนะครับว่าเราใช้หน่วยอะไร นะครับ อันนี้เราจะใช้หน่วยฟุต ต่อนาทีนะครับผม โอเค นะครับตอนนี้ก็ติ๊กถูกไปนะครับว่าสภาพอุปกรณ์เป็นไงบ้าง นะครับ ก็ติ๊กถูกไปนี่ตารางมีแค่นี้จริงๆอยากได้ทุกวันเลยนะเขียนส่งมาให้ผม ไม่ใช่หมักหมมแล้วบอกว่าจำได้ นะครับผม แล้วมันก็ลืม นะครับ พยายามเขียนมาให้ผมถ้าไม่มีตารางก็เขียนมาก่อนรายละเอียดก็ตามนี้ นะครับ ก็ก็ช่วยกันด้วยนะไอไอคนที่กรอก ข้อมูลเนี่ยก็พยายามถามถาม คนที่ขึ้นไปล้างด้วยว่าเออแอร์เบอร์อะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมขนาดเท่าไหร่ แรงลมอะไรติ๊กไปใส่มาให้ผมด้วย นะครับประมาณนี้ เรื่องการกรอกตาราง นะครับ อ่ามาถึงการกรอกตารางแล้วนะครับ อ่าพอเสร็จแล้ว ล้างแอร์เสร็จแล้วกรอกข้อมูลครบหมดเรียบร้อยได้รูปถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วครับเก็บเครื่องมือ มาให้ครบนะครับไม่ต้องทิ้งไว้ที่สาขา นะครับเพราะเราต้องใช้ทำงานต่อ นะครับผม อีกหลายสาขานะครับผมแล้วยังไงครับไปรับบัตรคืน กลับบ้านโอเคครับนอนพักผ่อน เตรียมทำงานต่อนะครับผม ขั้นตอน ที่ผมสรุปก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติม อะไรเสริมได้นะครับช่วยกัน นะครับ ผมก็อาจจะไม่ครบถ้วนหมดแต่ก็ได้ในระดับหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ตกหล่นตรงไหนก็ช่วยเสริมกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ